อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ฟังคะสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ก็นำรายการธรรมรับอรุณกลับมาพบกับท่านผู้ฟังทางบ้านกันเหมือนเช่นเคยนะคะทุกๆเช้าเวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งก็จะเปิดสถานีด้วยรายการธรรมรับอรุณเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นกำลังใจให้แก่ท่านผู้ฟังทางบ้านที่จะรับฟังรายการดีๆที่เป็นมงคลกันก่อนที่จะเริ่มต้นชีวิตในแต่ละวันนะคะเราพบกันในเช้าวันนี้เป็นเช้าของวันอาทิตย์สุดท้ายแล้วก็เป็นอาทิตย์สัปดาห์ที่ห้าของเดือนมีนาคมด้วยนะคะเป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้ามีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดค่ะวันนี้เป็นวันขึ้นสิบค่ำเดือนห้าปีมะเมีย นะคะก็ขอนำท่านผู้ฟังมากราบนมัสการเพื่อที่จะสนทนาธรรมะหรือสากฉากับพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนซึ่งท่านก็เป็นพระอาจารย์ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมตามหลักสูตรการหลีกเล้นปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาจากพุทธโอษฐ์ของวัดป่าดอนหายโศกซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีกันเลยนะคะกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เรียนพร
สาธุเจ้าค่ะ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะเจ้าค่ะ
อืม
ก็จะเปิดรายการ ด้วยการมีคำถามของท่านผู้ฟังสามท่านเจ้าค่ะ
เรียนพร
มาถามเพื่อเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทางบ้านท่านอื่นๆด้วยนะเจ้าค่ะ คำถามแรกนี้เป็นของ ท่าน ผู้ใช้นามว่าคุณสุภาพนะเจ้าค่ะก็เขียนถามมาจากอำเภอปากธงชัยจังหวัดนครราชสีมาเจ้าค่ะ บอกว่าเป็นไข้แล้วก็ได้เฝ้าดูตลอดคืน จากตัวร้อนมากๆเลย จนถึงระยะหนึ่งความร้อนก็จะลดลงแล้วพอท่านได้ปัสสาวะก็เหมือนกับท่อน้ำทิ้งที่มันมีอะไรผมอุดตันอยู่พอนำผมหมายถึงว่าเอาออกแล้วนะเจ้าค่ะน้ำก็ไหลออกมา ลงไปในท่ออันนี้ก็อาการไข้พอหลังจากปัสสาวะแล้วเนี่ยก็ไข้ก็หมดไปเหมือนกับอาการของน้ำที่ลงท่อไปแล้วนะเจ้าค่ะ
อืม
แล้วตั้งแต่นั้นมาเนี่ยคุณสุภาพก็ไม่ได้เอ่อเป็นไข้อีกนะเจ้าค่ะถึงจะเป็นไข้ก็ไม่มากเหมือนอย่างที่ไม่เป็นคือเป็นไม่มากนักเหมือนครั้งที่เป็นคราวโน้นก็เลยเรียนถามว่าลักษณะที่เล่ามานี้เจ้าค่ะ จะเรียกว่าเป็นการเห็นรูปนามดับใช่หรือไม่เจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะนิมนต์เลยเจ้าค่ะ
โอเค เออทีนี้ในในการที่เราจะเห็นรูปนามดับเอาคำนี้ก่อนแต่ที่เขาถามว่าการเห็นอะไรที่มันจะเกิดหรือว่าเห็นอะไรที่มันจะดับเนี่ย
เจ้าค่ะ
อาการที่เราจะไปเห็นตรงนี้ ในการที่เราจะไปเห็นไปทราบไปรู้เนี่ยเกิดขึ้นที่จิต เกิดขึ้นที่จิตจิตเป็นผู้ที่เข้าไปรู้ไปเห็นไปทราบ รู้เห็นทราบนี้อะไรได้บ้างในอะไรได้บ้าง เอ่อคุณกินข้าว แต่คุณเห็นว่าอาหารมันเลื่อนในลงไปในท้อง ผัสสะเกิดมีรสชาติที่ลิ้นเอ๊ะมันหายไปรสชาติเกิดขึ้นดับไปไอ้การเห็นที่เห็น ว่ามันมีรสชาติเปลี่ยนแปลงไปจากลิ้นเนี่ย เห็นที่โดยใช้ใจของเราเข้าไปดูไปเห็นเนี่ยตรงนี้ก็ได้ นะหรือว่าจะเห็นจากตรงอาการป่วยอย่างที่ว่านี้ก็ได้
เจ้าค่ะ
แต่เพราะฉะนั้นในในจุดที่คุณสุภาพ จากอำเภอปักธงชัยเนี่ยนะ ตามมาที่พูดถึงว่าเอ๊ะแล้วอาการที่ฉันป่วยอย่างนี้แล้วมันหายไป เนี่ยถือว่าเห็นมันดับเห็นมันเกิดขึ้นแล้วเห็นมันดับใช่หรือไม่อันนี้อยู่ที่ว่าจิตเรามีความเข้าใจในเรื่องนี้ว่าอย่างไร นะเพราะว่าเราดูตัวอย่างคนที่ป่วยในโรงพยาบาลเนี่ยมีเป็นไม่ต้องไม่ต้องพูดว่ามีเป็นหมื่นมีเป็นล้านน่ะ
เจ้าค่ะ
นะมีเป็นล้าน ป่วยแล้วก็หาย เอาดูที่คนป่วยแล้วหายก็พอนะป่วยตายป่วยแล้วป่วยเรื้อรังไม่เอาเอาเฉพาะที่ป่วยแล้วหายคนพวกนั้นแสดงว่าถ้าเขาแบบป่วยแล้วหายหมด แล้วเขาก็จะต้องบรรลุธรรมหมดจะเห็นนามรูปเกิดดับหมด เป็นอย่างนั้นหรือเปล่ามันไม่ใช่ไง เพราะว่าจิตเขาเข้าใจถูกต้องหรือเปล่านี่คือสำคัญ
เจ้าค่ะ
แต่เพราะว่าการที่ป่วยแล้วหายไม่ได้เป็นเครื่องการันตีว่าคุณจะเห็นว่ามันเกิดแล้วมันดับ ไม่ใช่
เจ้าค่ะ
นะเพราะว่าเรื่องเป็นเรื่องทางกาย บางคนเห็นว่าเอ้ยฉันป่วยเสร็จแล้วฉันหายเนี่ยนะ ไอ้การที่ฉันป่วยฉันหายแล้วมันยิ่ง เพลิดเพลินลุ่มหลงไปอีก นะคิดว่าฉันเก่งฉันแน่โอ้ยาดีหรือว่าได้ของจากหลวงพ่อมาเกจิดังกินไอ้นี่เข้าไปดีขึ้นยิ่งมัวเมาเข้าไปอีก
อืมเจ้าค่ะ
ไม่ได้เห็นเกิดดับอันนี้อาจจะเป็นไปได้ นะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่จิตของเราตั้งไว้อย่างไรอันนี้คือสำคัญมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้ารายละเอียดตามที่เท่าที่คุณสุภาพให้มาเนี่ย ที่พูดถึงว่าอาการป่วยเป็นอย่างนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องจิตว่าจิตเห็นยังไงอ่ะอันนี้อาตมาก็คงจะจะตอบได้ยากแต่ว่าแบ่งแยกไว้ให้แล้วล่ะนะ แล้วอยู่ที่ว่าจิตคุณเห็นยังไงล่ะ แต่บอกว่าจิตเรามีความเข้าใจอยู่อย่างถูกต้อง เอ๊ะความเข้าใจนี้มันเกิดจากอะไร นะความเข้าใจตรงนี้มันก็จะต้องเกิดจากการที่เรามีสติตั้งเอาไว้ เพราะฉะนั้นตรงจุดที่ว่าคุณสุภาพเนี่ยพูดมาตรงนี้ที่ว่าเฝ้าดูตลอดคืนเนี่ย ไอ้ตรงเฝ้าดูตลอดคืนเนี่ย คุณเฝ้าดูด้วยจิตแบบไหน แต่ถ้าเฝ้าดูในลักษณะของมีสติ แต่เพราะว่าคำว่าเฝ้าดูเนี่ย ถ้าเราจะตีความให้มันถูกว่าเป็นสติมันก็ทำได้เหมือนกันนะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเคยพูดถึงสติเนี่ยเป็นนายทวารใช่ไหม
เจ้าค่ะ
นายทวารก็ทำหน้าที่อะไรอ่ะเขาก็คอยเฝ้าดู
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเราคอยเฝ้าดูนะจิตใครใครคอยเฝ้าดูก็จิตของเราใช่ไหมจิตของเราคอยเฝ้าดูอะไรก็เฝ้าดูเวทนาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในไหนในกายใช่ไหมถ้าสมมติจิตเรามีสติตั้งจ่อเอาไว้อยู่อย่างนี้แล้วจิตใจเป็นอารมณ์อันเดียวไม่ได้มีคนเข้าไปเกลือกกลั้วว่า
เจ้าค่ะ
ฉันจะตายไหมจะมีความกังวลใจอะไรอย่างนี้ไม่มี นะเฝ้ารู้ดูอยู่อย่างมีสติอย่างอย่างเดียวไม่เข้าไปเกลือกกลั้วไม่วิ่งเข้าหาไม่วิ่งหนี แล้วเห็นอาการที่มันจางคลายไปดับไปแล้ววางได้ เออนี่แสดงว่าคุณเห็นว่ามันเกิดเห็นว่ามันดับได้
อืมเจ้าค่ะ
มีความรู้นะความความรู้ในที่นี้หมายถึงญาณ ความรู้ในที่นี้หมายถึง คุณเห็นแจ่มแจ้งความรู้ในที่นี้หมายถึงปัญญา ที่เกิดขึ้นจากการที่เรามีสตินะก็ต้องดูสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลกันมานะคือถ้าบอกว่าอาศัยว่า ป่วย มีโรคภัยไข้เจ็บอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมันหาย อาศัยด้วยเหตุแค่นี้คิดว่าเราเห็นเกิดดับมันมันไม่ใช่ เพราะว่าเหตุแห่งการที่เราจะเห็นเกิดดับได้
เจ้าค่ะ
คุณต้องมีปัญญา เห็นความไม่เที่ยงความดับไปของมันนะอันนี้ก็เรียกว่ามีปัญญาคุณจะมีปัญญาได้จิตคุณต้องตั้งมั่นมีสมาธิคุณจะมีสมาธิได้เหตุนั้นก็คือเรื่องของสติ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นสติ สมาธิหรือว่าปัญญาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นในจิตเท่านั้นเอง เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในกายนะ
เจ้าค่ะ
แต่อาศัยอะไรเกิดขึ้นได้ก็อาศัยกายอาจจะเกิดขึ้นได้ เกิดขึ้นนี่คือเกิดขึ้นในจิตนะแต่อาศัยกายแล้วเกิดขึ้นในจิตได้ อาศัยอาหารแล้วเกิดขึ้นในจิตได้อาศัยสิ่งที่เราเห็นใบไม้ร่วง อาศัยคนด่าว่าอาศัยเรื่องอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นภาษาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เป็นความคิดของเราก็ได้ แล้วอาศัยสิ่งนี้แล้วให้เห็นถูกเห็นถูกที่ไหนเห็นถูกที่จิตเกิดจากอะไรก็เกิดจากผัสสะได้ทั้งหมดเลย นะนี่คือ ก็พอจะเป็นไปอย่างนี้ได้
เจ้าค่ะ
แต่ทีนี้ก็ถ้าบอกว่า ในลักษณะไหนก็อันนี้ต้องถามท่านผู้ถามกลับไปอีกทีเหมือนกัน นะว่าตัวเราอยู่ในขั้นตอนไหนอยู่ตรงไหนกันแน่
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ คุณสุภาพก็ต้องนึกย้อนไปนะเจ้าค่ะว่าตอนที่ป่วยอยู่นั้นแล้วก็เรียกว่าเฝ้าดูอย่างที่เล่ามานี้เนี่ย มีจิตสภาวะจิตอย่างไรบ้าง อย่างที่พระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนได้ชี้แนะแล้วนะเจ้าค่ะ
เชิญบาน
เจ้าค่ะ ก็คิดว่าท่านสุภาพผู้ถามจากอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาก็คงจะพอเข้าใจแล้วนะคะ ถ้าเผื่อยังมีปัญหาอะไรก็เขียนถามกันมาได้ใหม่เลยนะคะ ค่ะ โยมก็ขออนุญาตที่จะกราบ นำพระอาจารย์ไปตอบปัญหาของท่านถัดไปนะเจ้าค่ะ ก็คือคุณบุญตาลสานวงศ์เจ้าค่ะ
อืม
คุณบุญตาลก็กราบนมัสการเรียนถามพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนมาอย่างนี้เจ้าค่ะว่า โยมอยากจะขอให้ท่านพระอาจารย์อธิบายเกี่ยวกับเรื่องการที่เราสวดมนต์ไหว้พระทุกวันว่าเราควรจะกล่าวคำขึ้นต้นสิ่งไหนก่อนและหลัง ทุกวันนี้ก็จะทำเป็นประจำทุกเช้าและเย็นอยู่แล้ว ก็อยากจะขอให้พระอาจารย์ได้ช่วยแนะนำให้แจ่มแจ้งชัดเจนด้วยเจ้าค่ะนิมนต์เจ้าค่ะ
โอ้โหนี่ อันนี้ขอแบบชัดเจนแจ่มแจ้งเลยนะ
<laughs> เจ้าค่ะ
เพราะว่า อันนี้อาตมาเข้าใจอยู่คือ ถ้าผู้ฟังที่ฟังรายการธรรมรับอรุณเนี่ยคงจะทราบว่าอาตมาจะไม่ได้พูดแจ่มแจ้งชัดเจนว่าคุณสวดบทนี้นะ แล้วก็คุณสวดบทนี้นะแล้วคุณจบด้วยบทนี้คืออาตมาจะไม่เคยพูดอย่างนั้นเลย
เจ้าค่ะ
อ่าแล้วก็เลยแบบว่าก็พูดทั่วๆไปว่าสวดมนต์ดียังไงต้องสวดบทไหนอะไรอย่างเงี้ยนะก็พูดทั่วๆไปทีนี้เขาแบบขอมาเฉพาะเจาะจงให้แจ่มแจ้งแจ่มแจ้งเลยเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เอ่อก็เอาที่อาตมาทำดีกว่าดีไหม
เจ้าค่ะได้เจ้าค่ะ
เอ่อที่อาตมาทำเนี่ย เริ่มต้นก็คือ เอ่อทำจิตให้นอบน้อมก่อนนะทำจิตให้นอบน้อมเดี๋ยวก่อนที่จะไปตรงนั้นเนี่ยขอพูดถึงเรื่องของการสวดมนต์นิดหนึ่งว่า สวดมนต์นี่มันคืออะไรก่อนนะ
เจ้าค่ะ
สวดมนต์คืออะไรมีประโยชน์อย่างไรเพราะว่าการไม่ว่าจะเป็นคำว่าสวดเนี่ย สวดมนต์หรือว่าสาธยายมนต์หรือสัจฉายะหรือว่าท่องคำว่ามนต์เนี่ย คือเราคิดว่าอะไรที่มันเป็นบาลีเนี่ยมันเป็นมนต์ทั้งหมด นะนี่เราทำความเข้าใจให้ถูกต้องนิดหนึ่งและอะไรที่แบบพูดมาซ้ำไปซ้ำมาพูดอะไรที่ไม่รู้เนี่ยเป็นการสวดทั้งหมด
เจ้าค่ะ
นะคือต้องทำความเข้าใจก่อนเอาใหม่สมมติว่าเราพูดภาษาบาลี แต่สมมติว่าเราเป็นคน เอ่อเป็นคนที่ใช้ภาษาเดียวกันกับพระพุทธเจ้าใช้ เพราะฉะนั้นเวลาที่พระพุทธเจ้าตรัสอะไรออกมาเนี่ยนั่นคือเป็นคำของพุทธะถูกไหม
เจ้าค่ะ
เวลาที่พระพุทธเจ้าตรัสอะไรมาเป็นพุทธพจน์เป็นพุทธวจนะอันนี้เป็นควรค่าแก่การทรงจำเอาไว้
เจ้าค่ะ
ควรค่าแก่การทรงจำเอาไว้ แล้ววิธีที่เขาจะมาทรงจำเนี่ยเขาก็เอามาแบบพูดซ้ำๆพูดย้ำๆกันเหมือนเราท่องสูตรคูณ
เจ้าค่ะ
นะเราท่องสูตรคูณเนี่ยท่องซ้ำท่องย้ำเพื่อให้จำได้ เวลาที่เราท่องซ้ำท่องย้ำเพื่อให้จำได้แล้วมันเข้าไปในใจนะคือหมายถึงว่าจำได้ในสมองแล้วเนี่ยเวลามันคิดนึกอะไรมันออกมาใช้ได้ทันที อันนี้คือลักษณะของการสวดมนต์นั่นเอง
เจ้าค่ะ
นะคือการสาธยายคือการที่เอามาท่องบ่นท่องจำให้ได้ เดี๋ยวนี้ไอ้คำที่เราเอามาท่องบ่นท่องจำให้ได้เนี่ย ถ้าบอกว่าเป็นภาษาที่พระพุทธเจ้าใช้ก็ต้องเป็นภาษาบาลี เริ่มเป็นภาษาบาลีเพราะฉะนั้นเวลาที่เราแบบคุณพูดอะไรคำใดคำหนึ่งขึ้นมานะเป็นคำที่เป็นพุทธพจน์ด้วย
เจ้าค่ะ
แล้วก็พยายามที่จำให้ได้ นะนี่คือลักษณะของการสวดมนต์ อันนี้คือประเด็นนะสวดเพื่อที่ให้ให้จำได้
เจ้าค่ะ
นะเพราะว่าประโยชน์ของการสวดมนต์เนี่ยคือหนึ่งเพื่อความตั้งมั่นของพระสัทธรรม นะเป็นหนึ่งในเหตุห้าประการเพราะว่าถ้าเราช่วยกันทรงจำสิ่งที่เป็นพุทธพจน์ได้อันนี้มันดี เราก็ต้องระวังนิดหนึ่งว่าบางที คำพูดที่เป็นบาลีที่เราเอามาสวดมาบ่นมาท่องกันเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นพุทธพจน์ก็ได้เราก็ต้องดูดูว่าอะไรเป็นอะไร นะไหนสำคัญกว่าอันไหนแน่นอนสิ่งที่เป็นพุทธพจน์เนี่ยสำคัญกว่าสิ่งที่ไม่ใช่เป็นพุทธพจน์
เจ้าค่ะ
เราก็ดูดูบทบทสวดสวดให้มันถูกต้องนิดหนึ่ง นะประโยชน์ของการสวดมนต์ในข้อที่สองนะคือการที่เราเอามาท่องบนเนี่ยนะท่องจำให้ได้เนี่ยนะก็คือเป็นเครื่องที่ทำให้ถึงวิมุตติ นะเพราะว่าคนที่ ท่องพยายามท่องพยายามจำให้ได้เนี่ยจิตใจเขาโน้มน้อมไปทางสิ่งที่เป็นกุศล นะพอโน้มน้อมในทางสิ่งที่เป็นกุศลแล้วก็ทำให้ มีใจมีปิติมีปราโมทย์มีปิติมีปราโมทย์จิตเป็นกุศลแล้วอกุศลธรรมลดลงไปจิตก็เป็นสมาธิ ไอ้ตรงที่จิตเป็นสมาธิเนี่ยทำให้คุณเข้าสู่วิมุตติได้
เจ้าค่ะ
นะที่ข้อที่สอง เอ่อข้อที่สามนะเป็นอาหารของความเป็นพหูสูตร นะเป็นอาหารของความเป็นพหูสูตรหมายความว่าคนที่เขาจะมีความรู้มากพหูสูตรเนี่ยแปลว่าผู้ที่ทรงความรู้ผู้ที่สดับมากผู้ที่รู้มาก
ผู้รอบรู้นะเจ้าค่ะ
ผู้รอบรู้ถูกต้อง
เจ้าค่ะ
เขาก็จะต้องแบบฟังมากเอามาท่องบ่นจำได้ นะนี้สำคัญจึงเป็นข้อที่สาม
เจ้าค่ะ
แล้วก็ข้อที่สี่ก็คือเป็นองค์ประกอบของการเป็นบริษัทที่เลิศ นะบริษัทที่เลิศนี่ก็คือกลุ่มคนที่เขาสามารถจำพุทธพจน์ได้ นะเขาเอามาสาธยายเอามาท่องจำเอามาทำความเข้าใจเพราะฉะนั้นการที่สาธยายท่องทำทำความเข้าใจเนี่ย เราต้องเข้าใจด้วยนะคือเพราะฉะนั้นเราจะสวดแต่ภาษาบาลีโดยที่เราไม่เข้าใจเนี่ย มันก็จะไม่ได้
เจ้าค่ะ
มันก็จะต้องทำความเข้าใจด้วยเอ้าไม่ใช่ว่าสวดเป็นนกแก้วนกขุนทองไม่ดีก็ดีแล้วเราก็ทำความเข้าใจด้วยมันยิ่งดีขึ้น
เจ้าค่ะ
นี่คือข้อที่สี่ นะข้อที่ห้าเนี่ย การที่ท่องบนการที่เอามาท่องจำในบทพุทธพจน์เนี่ยทำให้บทนั้นคำพูดนั้นไม่เป็นมลทิน นะเช่นว่าเรามีหนังสือพระไตรปิฎกอยู่ในตู้พระไตรปิฎกนะ บางวัดหรือบางบ้านเนี่ยมีอยู่แต่ว่าโอ้โหเป็นสิบปีไม่เคยเปิดอ่านเลย
เจ้าค่ะ อืม
อันเนี้ยหนังสือนั่นน่ะดีไหมดีแต่การที่ไม่ไปอ่านไม่ไปดูไม่ทำความศึกษาไม่ทำความเข้าใจไม่เอามาท่องบทไม่เอามาจำไว้เนี่ยมันเป็นมลทิน นะมันมันเสียดาย
เจ้าค่ะ
หนังสือที่พิมพ์อยู่ในตู้ดีไหมดี นะแต่ถ้าไม่เอามาอ่านแหมมันการที่เราไม่อ่านนั้นมันไม่ดี
มันเสียเปล่านะเจ้าค่ะ
มันเป็นมลทินอ่ามันเป็นมลทิน
เจ้าค่ะ
มันเป็นมลทิน
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จึงเป็นข้อที่ห้าว่าเพราะฉะนั้นการสวดมนต์การสาธยายมนต์เนี่ยทำให้ความสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกเอาไว้ตรัสเอาไว้ไม่เป็นมลทิน
เจ้าค่ะ
นะคือแน่นอนสิ่งนั้นดีอยู่แล้วนะจะไม่ใช่ว่าเราไม่ไปอ่านไม่ไปศึกษาแล้วมันจะไม่ดี นะมันมันดีของมันอยู่แล้วการที่เราไปอ่านไปศึกษาทำความเข้าใจจำให้ได้ยิ่งดีมากขึ้น
เจ้าค่ะ
นะแล้วก็ข้อที่หกนะเป็นหนึ่งใน บริขารห้าประการของการที่ทำให้จิตนั้นไม่มีเวรไม่มีการเบียดเบียน แต่ถ้าเรายังมีความจิตที่ไปคิดเบียดเบียนเขาผูกเวรเขาเออการที่เอาคำที่เป็นพุทธพจน์เรามาท่องจำในใจของเราได้มันจะทำให้เราคลายตรงนี้ไปได้ นั่นคือข้อที่หก
เจ้าค่ะ
แล้วก็ที่เจ็ดเนี่ยเป็นข้อที่ได้เคยตรัสบอกกับท่านพระมหาโมคคัลลานะเอาไว้นะว่าเป็นหนึ่งในแปดวิธีของการแก้ง่วงได้
อืม เจ้าค่ะ
นะเป็นเป็นไปได้นี่ข้อที่เอ่อข้อที่เจ็ด
เจ้าค่ะ
นะประโยชน์ของการสาธยายมนต์ ทีนี้ข้อที่ควรจะระวังกันก่อนนะข้อที่ควรระวังเพราะว่าบางคนเนี่ยคิดว่าฉันสวดมนต์แล้วฉันสาธยายมนต์แล้วฉันจำบทที่เป็นพุทธพจน์ได้ทั้งบาลีทั้งไทย แล้วก็คิดว่าเป็นตัวเองเนี่ยเป็นผู้ที่ปฏิบัติด้วยข้อปฏิบัติอันยิ่งแล้วด้วยเพียงอาการสักแต่ว่าการสวด อันนี้มันไม่ใช่
อืม เจ้าค่ะ
แต่คิดว่าฉันสวดแล้วคือฉันปฏิบัติธรรมแล้วแต่ มันไม่แน่
ไม่ถูกเจ้าค่ะ
อ่ามันไม่แน่เพราะว่า บางคนเป็นงูพิษก็มี แต่บางคนไม่เข้าใจความหมายก็มี บางคนจิตไม่สงบก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นการที่ปฏิบัติธรรมมันอยู่ที่สภาวะจิตนะไม่ใช่ว่าอาการปากขยับแล้วก็มีเสียงพ่นออกมานะไม่ใช่อย่างนั้น อันนี้เราก็จะต้องทำความเข้าใจถูกวิธีแก้ก็คือว่า เอ่อเมื่อสวดมนต์ไปแล้ว เราก็ทำจิตให้มันไปน้อมไปทางนั้นด้วยทำจิตให้เป็นเป็นหนึ่งด้วยทำจิตให้เป็นสมาธิด้วยให้มีการเพียรเผากิเลสในขณะที่เราสวดมนต์ไปด้วย
เจ้าค่ะ
อันนี้ถึงจะถูก
อืมเจ้าค่ะ
แล้วก็บางคนเนี่ย มีกิจกรรมการสวดมนต์พยายามมาท่องมาจำมาอะไรต่างๆนะโดยที่ปล่อยให้วันคืนล่วงไปโดยที่ไม่หาความสงบในใจนะละเลยการหลีกเร้น แล้วก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นผู้ที่อยู่ด้วยธรรม นะคือหมายความว่าถ้าจะคิดว่าฉันจะต้องสวดให้ได้ฉันต้องจำให้ได้นะโดยการที่พยายามสวดไปท่องไปจำแล้วก็ ละเลยการหลีกเร้นไม่ได้ปฏิบัติธรรมนะไม่ได้ทำไว้ในใจวันคืนก็ผ่านไปปีหนึ่งสองปีคุณก็ไม่ได้ความสงบแห่งใจ อันนี้ก็ยังไม่ดี
อืมเจ้าค่ะ
นะเพราะนั้นก็อย่าเอาแต่สาธยายจนกระทั่งไม่ได้ประกอบความเพียรทางจิต นะก็ต้องอาศัยคนไม่เร้นว่างในการที่ทำความสงบในใจด้วย
เจ้าค่ะ
นะ
อ่ะ อันนั้นถึงจะได้ผลครบใช่ไหมเจ้าคะสมบูรณ์
ใช่อันนี้คือเราต้องระวังนะข้อควรระวังในการที่เราจะต้องสวดมนต์ แล้วก็การสาธยายมนต์การสวดมนต์ที่จะทำให้เราจำได้เร็วแจ่มแจ้งได้อยู่นานจำได้เร็วด้วยแล้วก็ที่จำได้เนี่ยอยู่ได้นานด้วย นะก็คือจิตนั้นจะต้องเป็นจิตที่ ไม่ฟุ้งซ่านนะละเจ้าพวกนิวรณ์ทำจิตให้เป็นสมาธิอันนี้มันจะได้
เจ้าค่ะ
ทีนี้มาในถามคำถามของคุณบุญตาลที่ว่าแล้วสวดบทไหนกันแน่เอาให้มันแจมๆได้ไหม
เจ้าค่ะ
อ้าวก็ บทหลายๆบทที่เขาสวดกันใช่ไหม
เจ้าค่ะ
บทธรรมวัดเช้าเขาก็จะพูดถึงเรื่องของนะโมตัสสะ อิติปิโส แล้วก็ไปถึงการที่ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะอาจจะพูดถึงบทที่เราพิจารณาอาหาร แล้วก็แผ่เมตตาไปอย่างนี้ทั้งเช้าและเย็นนะตอนเย็นอาจจะเพิ่ม
เจ้าค่ะ
การพิจารณาร่างกายอาการสามสิบสอง หรือว่าแผ่เมตตาพรหมวิหารสี่อย่างนี้ เราก็จะมีกันทั้งนั้น นะนี่คือเป็นแบบแผนที่เขาทำกันแต่ตัวอาตมาทำยังไง
เจ้าค่ะ อ่า อันเนี้ยลูกศิษย์ลูกหาอยากทราบเจ้าค่ะ
อ่า
ว่าพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์ทำอย่างไรบ้างจะได้ทำตามเจ้าค่ะ
โอเคอาตมาก็สวดนะโมตัสสะอันดับแรกก็คือเอ่อเวลาอาตมาสวดไปเนี่ยพูดไปเนี่ยคือคืออาตมาเข้าใจภาษาบาลีเพราะฉะนั้นอาตมาพูดภาษาบาลีไปเนี่ยจิตใจอาตมาก็น้อมตามไป
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะว่าเราแสดงความนอบน้อมกับพระพุทธเจ้า
เจ้าค่ะ
แล้วเราก็ได้พูดถึงบทอิติปิโสภควา นะระลึกถึงพระพุทธ นะพระธรรมพระสงฆ์แต่ละคำเนี่ยอาตมาใคร่ครวญไปนะ อย่างเช่นสัมมาสัมพุทโธอย่างเงี้ย
อืม
โอ้เป็นพุทโธชนิดที่ว่า ตรัสรู้ได้ด้วยตัวเอง นะ แล้วก็มีภควาอย่างนี้เป็นต้นนะภควานี่เป็นผู้ที่จำแนกแจกธรรมอาตมาก็เข้าใจความหมายไปด้วย
ค่ะ เจ้าค่ะ
นะหรือว่าถ้าหมวดของธรรมะ อ้าวทำพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคประกาศไว้ดีแล้วแม่มันดียังไงนะเราก็พยายามทำความเข้าใจไว้ด้วยในขณะที่ปากเราพูดไป
อืม
นะพระธรรมนี่เป็นอากาลิโกนะเป็นสันทิติโกด้วยนะก็ทำความเข้าใจไป
เจ้าค่ะ
นะจนกระทั่งถึงสุปฏิปันโนอย่างนี้เป็นต้นนะ
เจ้าค่ะ
นะสวดบทนี้เสร็จแล้วอาตมาก็สวดธรรมจักร นะธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเพราะว่าพระสูตรนี้เป็นพระสูตรแรกที่พระพุทธเจ้าแสดง
เจ้าค่ะ
นะเป็นเป็น
ทรงประกาศไว้แก่ปัญจวัคคีย์นะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ เป็นการหมุนจักรคือธรรมันประเสริฐอาตมาก็เอาตรงนี้มามาพูดเอามาหมายว่าเอามาสวด
เจ้าค่ะ
นะมาท่องจำ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ตามด้วยบทอนัตตลักขณสูตร อนัตตลักขณสูตรก็คือบทสวดที่พระสูตรที่พระพุทธเจ้าแสดงเป็นครั้งที่สอง ก็คือว่าหลังจากที่แสดงธรรมให้เราปัญจวัคคีย์ฟังในธรรมจักกัปปวัตตนสูตรใช่ไหม ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยบรรลุเป็นโสดาบันแล้วนั้นในช่วง
เจ้าค่ะ
สามสี่ วัน ห้า วันนั้นก็ได้พูดพระสูตรที่สองก็คือเรื่องของอนัตตลักขณสูตร คือการเห็นความไม่เที่ยงในสิ่งต่างๆขันธ์ห้าอายตนะหกทั้งหลาย
เจ้าค่ะ
เห็นโดยความเป็นอนัตตา อันนี้ก็เป็นพระสูตรที่สองที่พระพุทธเจ้าแสดง ก็คือเอาสองพระสูตรแรกที่พระพุทธเจ้าแสดงอ่ะเอามาเอามาสวดเอามาท่องจำ
เจ้าค่ะ
แต่ตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงสี่สิบนาทีได้มั้ง
อืมเจ้าค่ะแต่พระอาจารย์สวดด้วยความเข้าใจแล้วก็ด้วยจิตที่ตั้งมั่นในทุกๆคำพูดที่ที่นำมาสวดถูกไหมเจ้าค่ะ
อืม ใช่ใช่
เจ้าค่ะ
เพราะว่าก็ก็จะมีหนังสือคือที่ที่วัดเนี่ยจะมีหนังสือสวดมนต์ที่เป็นทั้งบาลีด้วยเป็นทั้งไทยด้วยแปลกันเอาไว้
เจ้าค่ะ
แต่ว่าเราเราอ่านเฉพาะตรงบาลีบางทีตรงนี้คำนี้เราไม่เข้าใจเราก็มาดูตรงส่วนที่เป็นภาษาไทยอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ก็จะสวด สี่สามสี่บทนี้เป็นหลัก
เจ้าค่ะนั่นคือสิ่งเจ้าค่ะ
แล้วบางวันใช่ บางวันมีเวลาเพิ่ม ก็อาจจะเพิ่มกรณียเมตตาสูตรอย่างนี้เป็นต้นไป อย่างเงี้ยนะอืม
เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะแล้วเมื่อสักครู่พระอาจารย์บอกว่าก่อนที่จะลงนั่งสวดมนต์นี้ต้องทำจิตนอบน้อมอันนี้พระอาจารย์พอจะบอกได้ไหมเจ้าค่ะว่า พอเราจะเข้าไปอย่างไปห้องพระอย่างเงี้ยเจ้าค่ะหรือว่าจะเริ่มต้นสวดมนต์เนี่ยควรทำจิตใจอย่างไรเจ้าค่ะนิมนต์เจ้าค่ะ
อืมอืมอืม เอ่อ ที่ที่หมายความว่าทำจิตนอบน้อมเนี่ยเพราะว่าถ้าจิตของเราเนี่ยมันมันแข็งกระด้าง หรือว่าจิตของเรามันยังหยาบหรือว่าจิตของเรามันไม่นุ่มหรือว่าจิตของเรามันร่วนมันแบบหยาบเนี่ยนะมันจะทำให้การเข้าใจหรือว่าการที่คือธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องนอบน้อมถึงจะเข้าใจได้
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นคือการแสดงความนอบน้อมเช่นนะโมตัสสะอย่างเงี้ยเป็นคำพูดนะนี่แสดงด้วยวาจาแล้วใจของเราเราทำยังไงแล้วก็คือใจเนี่ยให้น้อม
เจ้าค่ะ
นะเราจะทำใจให้น้อมยังไงเราก็นึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เรามาจะทำอย่างนี้นึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็คืออิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอันนี้คือคือปากพูดไปนะเราจะพูดในใจแต่ว่าใจเราเนี่ยต้องให้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าโอ้โหคุณของพระพุทธเจ้ามีมากมีความกรุณามีเมตตามีความอนุเคราะห์ คุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์อย่างนี้ นะให้นึกปุ๊บใจเรามันจะน้อมใจเรามันจะอ่อนใจเรามันจะนุ่มใจเรามันจะเป็นใจที่ควรแก่การงาน
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
นะพอใจที่เป็นควรแก่การงานแล้วเนี่ยเหมือนกับดินเหนียวที่เขา ปั้นมาอย่างดีแล้วนุ่มๆเนี่ยเขาสามารถที่จะขึ้นรูปเป็นหม้อได้
เจ้าค่ะ
จิตใจของเราที่นุ่มที่อ่อนก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันพอรับธรรมะแล้วนุ่มแล้วอ่อนแล้วมันปั้นขึ้นรูปขึ้นมาเนี่ยเป็นความเข้าใจในธรรมะได้
เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะนั่นก็เป็นคำแนะนำที่ดีมากๆเลยนะคะคิดว่าท่านผู้ฟังทางบ้านรับฟังแล้วคงจะได้เคล็ดตรงนี้แหละค่ะเพราะว่าบางคนหรือบางท่านก็อาจจะสักแต่ว่าสวดมนต์ไปแล้วก็โดยที่จิตใจร่องลอยไปตรงนู้นตรงนี้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกถูกไหมเจ้าคะ
อันนี้ต้องระวังคือคือบางทีจิตเรามันควบคุมได้ยากเราก็ต้องระวังเอา
เจ้าค่ะ
เราก็ต้องระวังตรงนั้น
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะก็มาถึงคำถามของท่านสุดท้ายนะเจ้าค่ะคิดว่าเวลาในรายการก็คงจะลงตัวพอดีของคุณสุประวัติเจ้าค่ะก็กราบนมัสการเรียนถามพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนว่าอาการบวชพระใหม่เครื่องอัฐบริขารงานบวช
เดินผ่าน
ระหว่างการจัดซื้อใหม่เลยกับการที่ไปใช้ของเดิมที่วัดจัดให้แล้วแล้วก็บริจาคเงินให้ทางวัดเนี่ย จะได้อานิสงส์จากการบวชเท่ากันหรือไม่
อืม
แล้วก็มีข้อกำหนดในเรื่องอัฐบริขารอย่างไรสำหรับพระใหม่เจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะนิมนต์เลยเจ้าค่ะ
บุคคลที่กุลบุตรที่ต้องการจะบวชอันดับแรกคือคุณต้องหาอุปัชฌาย์ สมมติว่าเรามีอุปัชฌาย์ละ นะสิ่งถัดไปที่จะต้องมีคือบาตรและจีวร นะคุณต้องไปหาบาตรแล้วคุณต้องไปหาจีวร ทีนี้บาตรและจีวรเนี่ยคุณจะหามาจากไหน นะถ้าสมมุติว่า คุณไม่ได้ไปซื้อตามตลาดใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ก็ก็ต้องไปซื้อตามตลาดนะถ้าสมมุติมันตลาดมันไม่มีขายหรือว่าจะใช้ของทางวัด นะจะใช้ของทางวัดเนี่ย คือคือบาตรและอุปบาตรและจีวรเนี่ยไม่ใช่ว่าอุปัชฌาย์ให้นะ ไม่ไม่ได้
เจ้าค่ะ
คือคือไม่ได้นะคือคือมันเป็นวินัยอ่ะคือคุณต้องหามาเองอ่าใช่ใช่เพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการที่คุณได้มาเนี่ยคุณอาจจะได้มาจากวัด
เราต้องตัดเตรียมมาเองเจ้าค่ะ
นะคือคำว่าได้มาจากวัดเนี่ยไม่ใช่หมายความอุปัชฌาย์ให้นะเพราะฉะนั้นคุณต้องอาจจะต้องบริจาคเงินให้วัดนะคือเหมือนเราไปซื้อจากร้านค้าของวัดอ่ะอย่างสมมตินะ
เจ้าค่ะ อืม
คุณไปซื้อจากร้านค้าของวัดซื้ออะไรก็ซื้อบาตรและจีวรมาอ่ะแล้วไงคุณต้องเอาบาตรและจีวรแล้วก็ตัวคุณเนี่ยพร้อมกับศรัทธาที่คุณมีเนี่ยไปหาอุปัชฌาย์
เจ้าค่ะ
อุปัชฌาย์ก็จะบวชให้
เจ้าค่ะ
นะคือไม่ใช่ว่าเอาบาตรและจีวรจากอุปัชฌาย์นะ เพราะฉะนั้นกระบวนการที่คุณจะได้มาเนี่ย
เจ้าค่ะ
บางทีบางวัดเขาก็จะมีเจ้าภาพนี่คือประเด็น นะเจ้าภาพเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการที่จะจัดหาบริขารมาในการบวช นะซึ่งเจ้าภาพนี้ก็คือคุณก็ได้มาจากเจ้าภาพคนนั้นไง
อืมเจ้าค่ะ
อ่าคุณได้มาจากเจ้าภาพทีนี้ว่าถ้าสมมุติว่าวัดนั้นเขามีอยู่แล้ว นะวัดนั้นเขามีอยู่แล้วเป็นของเก่าที่วัดเนี่ยมีไว้เดิมก็คือของพระที่ตายไปแล้ว คือพระที่ตายไปแล้วก็คือพระที่สึกไปแล้วใช่ไหมเอาอัฐบริขารนี้มันยังดีอยู่
อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะของบริขารอะไรที่ของพระที่สึกไปแล้วเนี่ยชื่อว่าตกเป็นของสงฆ์หมด นะตกเป็นของสงฆ์สงฆ์ก็จะแจกจ่ายให้กันนะใครขาดเหลือก็เอาไปอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปเอาตรงนั้นมานะก็ถือว่าเอามาจากสงฆ์แล้วเราก็เอาไป ใช้ในพิธีการบวชได้นะ ได้
เจ้าค่ะ
ทีนี้ในคำถามของเขาคือว่าแล้วไหนจะได้บุญมากกว่ากันใช่ป่ะ
ได้บุญมากกว่ากันเจ้าค่ะมีอานิสงส์มากกว่ากัน
หก การบวชนี่มีอานิสงส์มากอยู่แล้วคุณเตือนใจ
เจ้าค่ะ
คนที่จะมาบวชได้สักคนหนึ่งเนี่ยมันยากนะ คือคือถ้าเราจะพูดมันพูดง่ายอยู่ว่าฉันจะบวชแต่พอถึงเวลาจริงๆคุณอาจจะบวชไม่ได้มีเหตุตรงนั้นตรงนี้เพราะฉะนั้นการบวชเนี่ยมันมันดีอยู่แล้วอะ ไม่ว่าคุณจะได้อัฐบริขารมาจากไหนอาจจะเศร้าหมองอาจจะดีก็ตามแต่ว่าการบวชเนี่ยมันดีแน่
เจ้าค่ะ
ขอให้บวชให้ได้เถอะ
เจ้าค่ะ
ขอขอให้บวชให้มันดีเถอะบวชแล้วปฏิบัติดีเนี่ยมันดีมากอยู่แล้ว
เจ้าค่ะ
เนี่ยคือคืออาตมาไม่ได้มีปัญหาหรอกว่าจะได้มาจากไหนดีทั้งนั้น
เจ้าค่ะ
แล้วก็สมมุติว่าถ้าของมันมีอยู่แล้วแล้วเราได้ใช้ประโยชน์แล้วบริขารเก่าๆเนี่ยนะคุณเตือนใจ มันดีด้วยนะ
เจ้าค่ะ
คือดีกว่าบริขารรุ่นใหม่ๆ
รู้สึกขลังใช่ไหมเจ้าค่ะ
คือคือหมายว่า
โยมรู้สึกมันขลังมากเลย
เอ่อไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่เขาทำอย่างเงี้ย อย่างอย่างบาทถ้าคุณไปซื้อตามตลาดทุกวันนี้นะคุณไปซื้อของใหม่มาเนี่ย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เหล็กสแตนเลสที่เขาใช้เนี่ย มันบางกว่าสมัยเมื่อสิบปีที่แล้ว
อื ม เจ้าค่ะ
บาตรที่ซื้อตามตลาดเมื่อสิบปีที่แล้ว และกับบาตรที่ซื้อตามตลาดทุกวันนี้ใช้เหล็กเบอร์ไม่เท่ากัน
อืมเจ้าค่ะ
อันนี้ก็พูดถึงตามตลาดทั่วไปนะแล้วก็ทรงก็จะไม่เหมือนกันการทำก็จะประณีตต่างกัน แต่ของเก่าเนี่ยบางทีมันดีกว่า
เจ้าค่ะ
ในกรณีนี้ ในเรื่องของบาตรจีวรอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็ดูว่ามันมันถ้ามันพอซ่อมได้หรือว่ามันไม่ได้แตกทำลายชำรุดแล้วก็พอใช้ได้ก็ใช้ไปใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ส่วนถ้าถ้าสมมุติว่ามีเจ้าภาพก็จะไปซื้อใหม่ก็ไม่มีปัญหาก็ได้ทั้งนั้น
เจ้าค่ะ
เนาะ
ตอนนี้คุณสุประวัติถามด้วยเจ้าค่ะว่ามีข้อกำหนดในเรื่องอัฐบริขารอย่างไรสำหรับพระใหม่เจ้าค่ะ มีไหมเจ้าคะ
มีมีก็คืออย่างที่อาตมาว่าตรงนี้แหละว่าบาตรและจีวรคุณต้องหามา
เจ้าค่ะ
นะบาตรนี่ต้องไม่ใช่บาตรไม้ ต้องไม่ใช่บาตรที่ทำจากพวกไอ้เพชรพินเพชรนิลจินดาไม่ใช่อย่างนั้น ต้องเป็นบาตรเหล็กหรือว่าบาตรบาตรที่ทำจากดินน่ะ
เจ้าค่ะ
บาตรกระเบื้องอ่ะ
เจ้าค่ะ
บาตรเหล็กหรือบาตรกระเบื้องเท่านั้น
เจ้าค่ะ
นะส่วนผ้าจีวรก็ต้องมีกำหนดสีไว้ แต่ว่าไม่ใช่สีดำล้วนไม่ใช่สีเหลืองล้วนไม่ใช่สีเขียวล้วนพวกนี้ไม่ได้
เจ้าค่ะ
แต่แล้วผ้านี่ก็ไม่ใช่ผ้าผืนใหญ่ๆเต็มที่มาก็ต้องมีร่องมีรอยคือมีการตัดเย็บให้มันถูกต้องตามตามแบบแผน
เจ้าค่ะ
นะสำหรับสำหรับพระใหม่คือถ้าอยู่เมืองไทยไม่ไม่ไม่ค่อยลำบากอยู่แล้ว
เจ้าค่ะ
นะมันมันคุณไปให้ร้านเขาจัดอ่ามันสบายแล้วทุกวัดก็ก็มีจัดให้อยู่แล้ว
หาได้สบายนะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะเรื่องเรื่องการบวชเรื่องอัฐบริขารเนี่ยไม่ค่อยใช่ปัญหาเท่าไหร่แต่ปัญหาก็คือว่า
เจ้าค่ะ
อุปัชฌาย์หรืออาจารย์ครูบาอาจารย์ที่สอนนั้นเนี่ยให้อบรมบ่มนิสัยถูกต้องไหมถูกตามที่พระพุทธเจ้าสอนหรือเปล่าอันนี้มันหายากยิ่งกว่าเครื่องบริขารอีก
อืม เจ้าค่ะ
อืมอันนี้เราเป็นสิ่งที่เราจะต้องดูให้ละเอียดยิ่งกว่าเครื่องบริขารอีก
ก็ เจ้าค่ะ ก็เรียกว่าก็คือครูบาอาจารย์ที่เราเป็นพระอุปัชฌาย์ของเรา แล้วก็
อืม
อ่า ที่จะมาสั่งสอนเราในช่วงที่เรา อ่า บวชเป็น
บวชเนี่ยแหละอืม
บรรพชานะเจ้าค่ะ อันนั้นสำคัญสุดเลย
ใช่ สำคัญกว่า
เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เวลาในรายการของธรรมรับอรุณในเช้าวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนาคมก็หมดลงแล้วนะคะ คิดว่าการตอบปัญหาของพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโน แก่ท่านผู้ฟังทั้งสามท่าน คงจะได้ให้ความรู้แล้วก็แง่คิดธรรมะดีๆแก่ท่านผู้ฟังทางบ้านท่านอื่นๆไปพร้อมกันด้วยนะคะ ถึงเวลาที่จะต้องกราบนมัสการลาและกราบขอบพระคุณพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโน และพระเดชพระคุณหลวงพ่อดอกเตอร์สะอาดทิโตภาโสหรือท่านพระครูสิทธิปภากร ท่านเจ้าอาวาสและพระอาจารย์ของพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโน แห่งวัดป่าดอนหายโศกเพียงแค่นี้นะคะ พรุ่งนี้เช้าตอนตีห้ากลับมาพบกับพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโน ในรายการธรรมรับอรุณเหมือนเช่นเคยค่ะ ซึ่งท่านก็จะมีธรรมะดีๆมาพูดคุยแล้วก็เล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังเป็นประจำตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็มาพบกับดิฉันในช่วงของการสากัจฉาค่ะ สำหรับเช้าวันนี้ก็ขอขอบพระคุณและกราบนมัสการลาเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ